วงพร้อมด้วยคณะญาติๆนะครับแล้วกับพี่น้องบ้านเป้าเขากับเป็นกรรมการสั่งสมทบทุนต่อกันนะครับประธานฝ่ายสงฆ์ก็หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมนะครับในวันที่ 22 ตุลาคมก็จะได้เดินทางมา รับบาตรกับพี่น้องชาวบ้านเป้าของเขาอยู่นี่อีกเที่ยหนึ่งนะครับโอ้ยเน้นน้อยเฮ็ดบาตรเฮียพี่น้องเอ้ยหนักหลายเอาสาธุอนุโมทนาบุญน้ำเราเอานาบินก็จะเฝ้าแล้วจะให้เราเฝ้าอะไรไหมเอา <laughs> ครับท่านบอกว่าวัดไหนมีเณร วัดไหนมีเณรจำพรรษาวัดนั่นกะ ครบสูตรนะครับมีหลวงพ่อมีหลวงพี่นะครับมีเณรนะครับ บ้านเป้าเขาก็มีเณรอยู่รูปหนึ่งก็คือเณรนนท์นะครับตอนนี้ก็เป็นให้ดูแลเจ้าของ วงกองยาวนะครับพรปูหลักคำของบ้านเป้าที่ได้ตีให้พี่น้องได้เบื้องสองมือนั่นแหละนะครับชนะการประกวด งานสาวบ้านเต้พวกนี้ว่าไงนะได้ที่หนึ่งมาเด้กองยาววัดธาตุเขาของเณรนนท์นะครับว่าธรรมดาเด้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเขาก็สนับสนุนกัน ชุมชนหมู่ที่หนึ่งก็สนับสนุนกองยาวกองทอมอะไรนะครับเอามาให้เณรนนท์สมไส้นะครับ แต่มีบ้านนนกูพร้อมกะมาบริจาคให้เณรนนท์คือกันสองชุมชนกะ ได้หลายพอสมควรกองตั้ง10 กว่าตัวทั้งกองทอมทั้งเต็งทั้ง พินทั้งหยังนะครับ นะครับ มือนี้เป็นมือดีครับปรินาออกพรรษาเมื่อวานนี้มือนี้ออกพรรษามือแรกได้ร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ต่อหน้าพระธาตุเจดีย์ของพวกเขานะครับ นางรำเข้ามา ครบยังครับ เอื้นกันมาเด้อเหลือจากคนก็เอื้นกันมา เดี๋ยวซี่ฮ้อนนะครับนี่กำลังได้บรรยากาศครับช่วงนี้แหละตามกำหนดการเข้ามา 7:30 น.ครับ ก็จะได้ภาพงามๆนะครับ ใครจะเก็บภาพใครจะถ่ายภาพก็เชิญตามสบายนะครับ กาอนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้า จากเจ้าวาดวัดโนนเห็ดไข่จากแม่ขาวพ่อขาวบ้านโนนเห็ดไข่ตำบลโนนเกาะนะครับมาร่วมทำบุญนำครับตั้ง2 คันรถนะครับขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องบ้านโนนเห็ดไข่